สวัสดีครับ เมื่อนี้บรรยากาศดีถือโอกาส มาเยี่ยมแปลงนากลุ่มเกษตรอินทรีย์ของพี่สุพจน์ครับ มาเบิ่งว่า ข้างในมันสิมีหยังแหน่ครับ ก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ตอนนี้เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ อีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่โครงการของ กระทรวงมหาดไทยเขาสนับสนุนตามป้ายนะครับ กลุ่มเกษตรอินทรีย์ ตัวนี้ของแท้ครับกลุ่มนี้ของแท้ ว่าไปเบิงข้างในกันว่า สิมีไม่หยังแหน่ ก่อนสิเข้าไปข้างในกับเบิงบรรยากาศรอบๆกันครับ ตัวนี้เป็นทงไฮทงหน้านะครับ ถนนหนทางกะพอไปพอมาได้ สวนเขาอยู่ข้างๆนี่กะ บ่ทันได้น้ำครับแต่หักขึ้นอยู่ ก็พอ รอเลี้ยงต้นเก่าอยู่ครับแต่ละมือฝนก็ลิ่นมาอยู่ เขตนี่อยู่ บ้านโนนขอทองหมู่ที่แปดตำบลโขกกลางอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับ อาจเสียงรถสิดังแน่เพราะว่าผมสิขับ เข้าไปเลยนะครับ กลุ่มนี้เขาจับกลุ่มกันมาโดนแล้วครับ ตัวนี้เป็นอีกแรงหนึ่ง ก็ตามป้ายนะครับ อ่านเบิ่งก็ตามป้ายนั่นแหละ ข้างในนี่ก็ ตัวนี้เป็น ของพีสุพจน์นะครับ เป็นกรมพัฒนา ชุมชนกระทรวงมหาดไทยโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับ ตามป้าย ศูนย์การเรียนรู้ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง บ้านโคกกลางหมู่ที่หนึ่งตำบลโคกกลางอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นเจ้าของ ส่วนพื้นที่ก็ตั้งอยู่ ในเขตหมู่ที่แปดครับ ข้างในนี่ก็มีตัวนี้ครับ เป็นบ่อครับบ่อ ขุดคลอง ส่วนข้างๆนี่ก็เป็น ต้นกล้วยครับปลูกกล้วยไว้ปลูกพืชผสมผสานนะครับ พื้นที่นี่ผมกับบ่ฮู้ว่าจักไร่นะครับคงสิประมาณ เจ็ดไร่พุ่นละมั้ง ก็ปล่อยน้ำลงบ่อครับเป็น น้ำใส่น้ำจากพื้นนะครับบ่อบาดาล สองข้างเลยครับโอ้เพิ่นสางต้นกล้วยครับตกแต่ง เพิ่นปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ ปลูกสิ่งที่กินได้ แล้วก็มาให้มันสุดเพิ่นถมกองดินไว้เอาเอาดินมาลงว่า สงสัยหม่องนี้มันต่ำ ตอนนี้ก็เป็นบ่อเพิ่นครับ ก็ใส่น้ำจากแท่งนั่นแหละครับ ดูดขึ้นมา โอ้ดอกอัญชันสวยงามเลยครับ ดอกอัญชัน ท้องฟ้าก็ครึมๆนะครับมันสิบ่ค่อยชัดปานใด เบิ่งบรรยากาศภายในสวนครับ ไร่นาสวนผสม โอ้ บ่อรัวตัวน่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางนะครับ ทางนี้ก็อีกซอยนะครับ ตอนนี้ก็สิทะลุเข้าไปเพิ่นสิมีสวนอยู่ข้างหลังอีกครับ ทางทางนี่ก็ ไฮ่นาครับ น้ำก็บ่ทันมีครับฝนบ่ทันหลาย ฝนบ่ทันมา ย่างเขา เดือนกรกฎาสิกลางเดือนแล้วครับ แปดสองหนโอ้หน่วยกล้วยเพิ่นก็พอเบิ่งอยู่ครับ ต้นกล้วย ตัวนี้แปลงนาเกษตรอินทรีย์ล้วนๆนะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีเลย ตัวนี้แปลงนาของเพิ่นนะครับ ปลูกเพื่อกินจากของ ต่อไปเบิ่งอีกข้างในอีก ส่วนหนึ่งของเพิ่นครับข้างในเพิ่นก็สิ เลี้ยงไก่ เลี้ยงสัตว์ครับข้างในเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูจักหมูย่างหรือบ่ย่างก็บ่จัก เพราะว่าบ่ได้มาโดนเติบละ เขาเพิ่นก็ งามอยู่ครับ เขาเพิ่น ภาพก็สิบ่ค่อยคมชัดปานใดนะครับ เพราะว่าท้องฟ้ามันครึ้ม โอ้เสียงหมา สมุนมาต้อนรับ ปิดก่อนครับ อ๋อสมุนมาต้อนรับ ต่อมาข้างในนี่ก็ ร่มรื่นนะครับ มีต้นใหญ่ตอนนี้เป็นพืชต้นพอก คนผู้ดูแล ตัวนี้สงสัยวานสอมแซมครับมันบ่ขึ้นงาม ลมลื่นนี่ครับ มีหอดกระแต ตัวนี้เป็นต้น ไส้ ต้นให้บานเฮ้าเนี่ยนะครับที่เขาว่านะ ลมลื่นครับลมนี่ โอ้ขี่ต้มข้างหน้า เดี๋ยวเข้าไป ซอยเก่านะครับถอยก่อน หันมาเบิงข้างในมองนี้ครับ มองเลี้ยงหมูครับแต่ว่าผักก่อน เพราะว่าหมูช่วงนั้นมันก็ ราคาบดีครับ ก็เร็วผักก่อน ค่าหัวอาหารกับบ่พอ ส่วนน้ำบ่อน้ำสระนี่ก็แห้งครับ สีเหลืองอาราม โอ้เพิ่น เลี้ยงงัวน้องครับอยู่ข้างบนพุ่นครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งฟังพุ่นนะครับ งัวก็เอาไว้ให้ไว้หน้านี่แหละครับ สงสัยเจ้าของเพิ่นออกมาแล้วมั้ง น้ำแห้งคอนครับ น้ำบ่อน้ำสระ ที่ดักกุ้งครับมีหอดแหไว้ทำหาปูหาปลา ตัวนี้ก็ขอกไก่หลายเติบอยู่มั่งไก่ โอ้ ไก่บ้าน บ่อกระดามแห้งคอดครับ ซับหนาแรงเอาโหลด เดือนกรกฎาแล้วสิกลางเดือนแล้ว บรรยากาศร่มรื่นครับเป็นตานอนเว้นแถวนี้ พามาเบิงคอกงัวเพิ่นครับเบิงงัวเพิ่นเอาไว้อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ไฮ่อยู่นาก็จังซี่ล่ะครับบรรยากาศดีร่มรื่น งัวก็หลายโตอยู่ครับ งัวก็บ่เป็นราคาดอกแต่เลี้ยงไว้เพื่อว่าใส่มูลเขา ไปลงไฮ่ลงนาทำปุ๋ย ปลูกผัก ปลูกหญ้า ตัวนี้เป็นโซนข้างในครับ สิมีบ่อปลาคือกันอยู่โซนข้างใน มาเบิ่งภาพมุมกว้างครับ งัวกันหลายโตอยู่ครับ งัวกะ มีแต่โต งามๆอยู่ เลี้ยงไว้ครับบ่เสียหายถึงราคามันสิบ่ค่อยดีนะตอนนี้ มันก็มีขึ้นมีลงคือว่าแหละครับ เกษตรกรสิเลี้ยงไม่หยังสิเฮ็ดไม่หยังกะต้องทำใจนะครับ เลี้ยงได้ ให้มีความสุขกับมัน อย่าบ่ต้องเป็นทุกข์กับมัน สำหรับผู้ที่มีทุนนะครับ ถ้าเฮ็ดไร่นาสวนผสม หรือว่าโคกหนองนาก็จังซี่แหละครับ สิหวังกำไรภายในปีสองปีก็คง เป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่า พืชทุกอย่าง พืชทุกอย่างที่เฮาปลูกขึ้นมานี่ มันก็ได้ ผลผลิต ขึ้นมา แตกต่างกันครับ ถ้าเฮ็ดเพื่อความสุขคือว่า ปลูกไม่หยังที่เฮากิน เหลือจังจำหน่าย สำหรับผู้ที่มีทุนครับ กะอยู่ได้นะครับ ไก่ก็หลายโตอยู่ครับ ไก่ประมาณสามสิบกว่าโตที่ผู้ดูแลเขาว่า บ่อนี่ทุกปีน้ำก็สิเต็มแล้วครับ กล้วยข้างในเพิ่นก็เอาไว้ห่างๆนะครับ มี ใบกะเพรา มีบักเขือ บัก มีทุกอย่างครับ ปลูกไว้ อันนี้ครับ หมูป่าครับ อยู่ในคอกนี่ จอบเบิ้งอยู่นะ หมูป่าครับ แต่กี้เพิ่นเลี้ยงหลาย หมูป่าตัวนี้เพิ่นเอาไว้ เพื่อสิขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งโซนอื่นนะครับ ปาด มีกะล่อน้ำครับ แต่ก่อนเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้าน อนุรักษ์ไว้ครับ เก็บไว้ อดีตที่เคยเป็น
ฟังเสียงบ่
มีต้นหมาก ต้นบักพร้าว
หมากหลายโพดเป็นพัน ไปหายเสียงนี่เสียงดีโพด
มาทดสอบเสียงกะล้อครับ ยังใส่ได้อยู่คือเก่าอยู่ครับ <laughs> คันสิเป็น แต่ก่อนบ้านเฮาเขาสิใส่แต่กะล้อนะครับ เรียกประชุมหมู่บ้าน ทุกมื้อนี้มันกะตามยุคตามสมัยครับ
ใส่เสียง
เสียงตามสาย
เสียงตามสาย
หรือว่าหอกระจายข่าว ซุมื้อกะ หายากนะครับ หาเบิ่งยากอยู่ ส่วนมากเขาสิบ่ค่อยเก็บไว้ แต่ในแต่
มีอันนี้มันเดียวแหละในหมู่บ้าน
แต่ตัวนี้ อดีตเพิ่นเคยเป็นเนาะครับ เพิ่นก็เลยเก็บสะสมไว้ บรรยากาศดีครับ ภายในร่มรื่นไต่ห่มไทร
หายากแล้ว
พี่น้องต้องมาสัมผัสเองครับ บรรยากาศจังสี แต่ตอนนี้มันก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ มันบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน หนาฝนอยู่ครับ แต่หากฝนบ่ทันหลาย เขาว่าแปดสองหน มันสิแรง มันกะจังซี่แหละครับแรงแต่หักเขาน้ำสามป้า กะยังขึ้นอยู่ครับ ขึ้นพร้อมกันกับหญ้า คลิปนี้ก็ย่างมาถึงว่าละ ท้ายคลิปแล้วครับให้ชมภาพบรรยากาศ ทงไฮทงนาอยู่ข้างสวนเกษตรอินทรีย์หรือว่านาเกษตรอินทรีย์นะครับ ทงไฮทงนาก็เขียวไปด้วยต้นเขาครับกำลังขึ้นต้นกะ กำลังได้น้ำฝนลิ่นแต่หักดินแห้งครับ ฝนบ่ค่อยตก จังที่ได้กล่าวมาแล้วครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักสิตกหรือบ่ตก มื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศดีอยู่ครับ ต้นเขาก็รอดแต่น้ำฝนนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงซ้ำนี่เนาะครับเนาะ มึนจังแก่ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ